เหนื่อย รู้ว่าเหนื่อยค่ะ แต่เราก็ต้องยิ้มนะคะ ยิ้มค่ะยิ้
สู้ๆครับสู้ๆเอากำลังใจช่วย
ม อันนี้คือการจัดงานแบบอบอุ่นแบบครอบครัวนะคะ สวยงามนะคะ พี่น้องทั้ง8หมู่บ้านนะคะ เราไม่ได้ซ้อมใส่กันเด้ ไม่ได้ซ้อมใส่กันได้พี่เทือง แมนค่ะ มองไปทางนี้นะคะ บางท่านก็คือข้าราชการครูบำนาญนะคะ 62 63 ท่านไหวนะคะ
ยังแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ คุณแม่ดูพวกเรานะคะ ร่วมพวกเราทุกปีนะคะฟ้อนนะคะ ร่วมฟ้อนสุดยอดความแข็งแรงนะ แข็งแรงกว่าเขียวอีกนะคะ ทีนี้เราจะดูแล้ว เราเห็นปัญหาแล้ว การจัดแถวเนาะ เราจะไม่ให้เกิน เฟรมนะคะ ตรงตู้ลำโพงเนาะพี่เทืองเนาะ เราจะตัดตรงเนี้ย ตรงน้องสวยๆตรงคุณนายบอมเนาะ เราจะให้อยู่แค่ตรงคุณนายบอม แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะตัดไปตรงนั้นนะคะ ตัดไปต่อข้างหลัง เราจะไม่ให้ล้นเฟรมนะคะ ล้นเฟรมแล้วถ่ายรูปถ่ายวิดีโอออกมาไม่สวยนะคะ ป้ายเราสูงมาก <laughs> ขอบคุณนะคะ พอแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ พอแล้วเหนื่อยแล้วนะคะ เครื่องเสียงเดี๋ยวทางแขกผู้มีเกียรติจะร่วมถ่ายภาพก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่น้องนางรำเราจะได้พักผ่อนถ่ายภาพแป๊บหนึ่งแล้วจะพักผ่อนเนาะ เราจะรอท่านประธานท่านเดินทางมาถึงนะคะ ก็อีกประมาณ 15 นาทีนะคะ ถ่ายภาพแป๊บหนึ่งค่ะ เหนื่อยไหมคะ เราจะไม่รำแล้วเนาะ ให้เพื่อนเปิดเพลงไปไม่เป็นไร เราจะพักผ่อนแล้วนะคะ เราจะรอนะคะ รอพิธีเปิด ขอบคุณมากๆ ตบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะ
ขอเสียงสวดๆนะครับ
ขอบพระคุณนะคะ แขกผู้มีเกียรตินะคะ ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้พักผ่อนค่ะ ดื่มน้ำก่อนนะคะ พักผ่อนก่อน เราจะรอนะคะ เราจะรอ เจ้าหน้าที่อปพรนะคะ ปิดถนนทุกทางนะคะ <laughs> ไม่ให้กลับบ้านนะคะ ไม่ให้เดินกลับด้วยนะคะ แม่ๆที่มาร่วมขบวนไม่ให้กลับนะคะ นางรำไม่ให้กลับนะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือพิธีเปิดนะคะ เจ้านายจะมาดูพวกเรานะคะ จะมาดูว่า ความพร้อมเพรียงนะคะ ภายในตำบลค่ะพี่เทืองคะ
ใช่ครับ มีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ของชาวตำบลหนองช้างของเรา เพื่อเป็นพลังให้ ชาวตำบลหนองช้างของเรานะครับ
ค่ะ พักก่อนเด้อแม่เด้อกินน้ำเด้อต้องเอ้ยอย่าลืมเอาน้ำให้อีแม่กินเด้อต้องน้ำเท่าใดก็บ่พอพี่น้องเอ้ยพูดว่าเขาขายดีขายน้ำ
น้ำมาพ่อกับยกมือสูงๆเดี๋ยวน้องมันจะออกมาให้แม่
ค่ะ ช่วงพิธีเปิดนะคะลูกๆนะคะนางรำนะคะลูกๆนางใต้นะคะเราจะให้ขึ้นมาเป็นแม่ไก่บนเวทีนะคะก็จะ ความพร้อมเพรียงก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก ระดับหนึ่งนะคะเพราะว่ามีน้องๆนะคะพารำนางรำนะคะแต่ถือว่าพวกเราสุดยอดแล้วนะคะขบวนรำที่ยาวขนาดนี้นะคะ
มันถ่ายอยู่นี่บอกคนนี้บอก เขาเนี่ยเห็นสาเห็นล้อมันอยู่
ค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะทางแขกนะคะที่มาร่วม บุญบั้งไฟ สืบศิลป์ถิ่นภูไทบุญบั้งไฟตำบลหนองช้างในวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นท่านนายกอัครนนท์ปัญญาเจริญโรจน์นะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวหินนะคะ ท่านนายกนิยมโยหาสิทธิ์ค่ะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแดง ท่าน นายกบุญแสนบุญชัยแสนนะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาบอนนะคะ ท่านพระวัช